สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี หนึ่งช่องผู้แพนเอาเรื่องจริงมาคุย <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากขอ อี พี หนึ่งแล้วกันก่อนจะมารู้จักแนะนำตัวกันก่อนนะคะ พี่ผู้ พี่ผู้อะไรคะ
ปังปังปิ้งชมชาครับ
น้องแพนค่ะแม่ข้าวปั้นกลางนานะคะ อยากให้เปิดแมสนะช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นระยะห่างนะคะ บทสัมภาษณ์ก่อนละกันเนาะพี่ผู้ทำไมพี่ผู้ถึงชอบมาเปิดร้านขายขนมปังปิ้งอ่ะ
ก็จุดเริ่มต้นก็คือตอนนั้นมากินก๋วยเตี๋ยวแฟนมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรว่างงาน
เฮ้ยไม่แต่มันต้องมีประเด็นอยู่ว่าแบบเออทำไมถึงคิดว่าแม่งขายของขนมปังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ ทำไมขายขนมปังใช่ไหม
เออ
ทำไมดี
เออแล้วแล้วคือยังไงต้องเป็นปังปิ้งไงพี่
ไม่ใช่เอาจริงเลยอะนะก็คือแบบ
อืม
ชอบกินขนมปังปิ้งชอบกินขนมปังคือแบบชอบแล้วก็ชอบทำ แล้วพอกูทำกูก็ไม่กินเลย กูขายอย่างเดียวคือแบบว่าพอขายพอเห็นลูกค้ากินอะ
เดี๋ยว
คือมีความสุขอะ
เออ
คือรู้ว่าเออมันอร่อยยังไงแล้วเราก็อยากทำให้ลูกค้ากินแบบที่เราอยากกินเออ
อ๋อ แล้วเราปังปิ้งนี่มีกี่หน้าของของที่ชมเรามีกี่หน้า
ต้องโชว์ต้องโชว์หน้าไหม
นะเอาก็บอกเพื่อนก่อนว่ามีหน้าอะไรบ้างจะนึกภาพออกว่า
เนาะ ก็มีพื้นฐานเลยก็คือปังเนยนม ช็อกโกแลตนูเทลล่าแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ มีฝอยทองลูกเกดแล้วก็วิปครีมคาราเมล ก็คือแบบเน้นแบบว่า ของอร่อยอร่อย
อืมแล้วเราคิดว่าแบบว่าที่ขายดีแบบ
เออ นี่
top เลยอ่ะที่แบบเออที่แบบเคยเคยทำไหมเคยทำสถิติไหมว่าแบบเฮ้ย
top เลยใช่ไหม
top เลย
top เลยเหรอก็น่าจะเป็นนูเทลล่าหน้ารวม
นูเทลล่าหน้ารวม
นูเทลล่าแล้วก็หน้ารวม
ไอนูเทลล่าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่นูเทลล่าก็คือใช่ใช้นูเทลล่าล้วนๆเลย
ไอตัวนี้ใช่ไหม
yes
โอ้ย นูเทลล่าอย่างเงี้ย
ใช่
ปาดเข้าไป
แล้วก็เนยนมเนยนมก็คือก็ได้อยู่
อืม โอเค โอเคเอาเป็นว่าเราได้รู้เรื่องราวของขนมปังปิ้งชงชาเรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะพาไปดูว่าทำยังไงก็จะเป็นปังปิ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อี พี ที่สองนะคะ ผู้แพนเอาเรื่องจริงมาคุย